สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม Summoner War Sky Arena วันนี้มากับสนามฝึกต่อสู้กันนะครับ ผมเป็นสนามฝึกต่อสู้ของ คอแรป นะครับ 1 2 3 เลยนะครับ ผมมีทั้งหมด 3 ดันนั่นเอง มีการทดลองให้ได้ใช้ตัว คอแรป นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเวลาผ่าน 3 ดันนี้ผ่านยังไงนะครับ เพื่อนๆจะได้ทั้งมานาทั้งเพชรแล้วก็ทั้งสกอร์ไปเปิด 5 ดาวกันนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมฝากเพื่อนๆก่อนละกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมาที่ดันแรกกันก่อนเลยนะครับผมตัวทดลองให้ใช้ก็จะเป็นโนบาระธาตุแสงนะครับผมบอกเลยว่า skill 3 โคตรดีนะครับไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม skill แรกของโนบาระ skill 2นะครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บ สาดไปเลยนะครับผมแล้วก็ บวก skill 3 เข้าไปของไดแอดนะครับ จะได้ติด provoke นานๆนะครับผม ปึ๊บตีเข้ามา เสร็จปุ๊บ skill นี้ skill 3เลยนะครับผมใส่คินคิ แล้วก็ตอกลงไปด้วย skill 3โป๊ะแล้วก็ skill 2ครับผม ตึม ติด slow ไปนิดนึง มันจะพอดีเป๊ะแล้วก็ล้าง buff นะครับผมล้าง buff ให้ อันนี้ก็ไล่ตอกแล้วทุกคน ธาตุลม ปึ้ง รอจังหวะนะครับผม คือค่อยๆตอกไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ติดหลับไหมไม่ติดไม่เป็นไร ปล่อยตายได้นะครับผมแล้วก็ ตอก ตึม อันนี้รอได้นะครับ11 12 turn ตอก ตึม แล้วก็ ล้าง buff ปึ๊บ provoke บอกเลยว่าถ้า provoke ซ้ำของโนบาระมันจะเพิ่ม stack ของ provoke ไปด้วยนะครับผม16 turn พอดีปึ้ง เรียบร้อยสำหรับดันแรกนะครับผม3ดาว ส่วนดันที่2นะครับผมตัวทดลองใช้ก็จะมีน้องเมงูมิธาตุแสงกับน้องโกโจธาตุลมนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงโอเคครับผมดันนี้ก็ใช้ทั้งหมด11 turn นะครับมาน้องครูตัวแรก skill 2ใส่เมงูมิเลยนะครับผมเมงูมิแสงแล้วก็ใช้ skill 3เลย skill นี้จะทำการลบ buff แล้วก็ กันไม่ให้ล้าง buff แดงนะครับผม แบบนี้เลย แล้วก็ใช้ skill 3ของผู้กันเลยนะครับผมลด cooldown ลดเกจ เสร็จปุ๊บ skill 3ของโกโจ ทำการ provoke ติดอมตะนะครับผมแล้วก็ลดเกจของน้องไลลี่ธาตุน้ำ ด้วย skill 3เปิดเกาะนะครับผม นี่ก็รอจังหวะแล้วแล้วก็ลดเกจลงไปอีกนะครับ กันเอาไว้แล้วก็ใช้ skill 2ของผู้กันเปิดเกาะ skill 2ของโกโจนะครับผม สาดไป damage รุนแรงมากนะครับ แล้วก็ค่อยๆตีก็ได้นะผมเลือกได้เลย เต็มที่นะครับแล้วก็ตีให้ตาย ปุ๊บ11 turn พอดีนะครับ มาครับผมดันสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะมีให้ใช้ทั้งหมด 3 ตัวเลยนะครับผมมียูจินธาตุมืด มีโนบาระธาตุมืด แล้วก็น้องเมงุมิธาตุลมนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับดันนี้นะครับ ชนะภายใน 8 turn ถึงจะได้ดาวทั้งหมด 3 ดาวนะครับ ดันนี้ผมบอกเลยว่าผมปวดหัวมานานมากกว่าจะผ่านนะครับผม มาถึงเมงุมิ skill 3 เลยนะครับผม buff ดาบ buff โล่ให้เพื่อน แล้วก็ทำการเร่งเกจนะครับ ส่วนต่อมายูจินธาตุมืด skill 2 ต่อยไปเลยนะครับ เปิดเข้าไป แล้วก็เดี๋ยวใช้โนบาระต่อนะครับผม โนบาระด้วย skill 2ทำการโจมตีหมู่ ปึ้ง เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เมงุมินะครับผม skill แรกใส่น้องนานะไปเลย มันจะเปิดในเรื่องของโล่และหักดาบนะครับผม แล้วก็ยูจิน ต่อยไปเลยนะครับ ยูจิน skill 3 จะลด cooldown skill 3 ด้วยนะครับผม ถ้าสมมุติว่าติดคริส่วนต่อมาโนบาระธาตุมืดนะครับผม skill 3 เลยตอกเข้าไป เปิดเกราะพร้อมกับทำ damage แบบรุนแรงนะครับผม อันนี้ก็จะตีไปเลย แล้วก็ตีไปที่ยูจินนะครับผม ยูจินก็จะมีโล่ด้วยนะครับ โล่กันตาย แล้วก็ต่อมา skill 2นะครับผม เปิดเกราะ แล้วก็ใช้โนบาระ skill แรกตอกเข้าไปนะครับผม เรียบร้อย ทั้งหมด 8 turn นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ dungeon ของ collab ทั้ง 3 ดันเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโออย่างนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม คลิปวิดีโอนี้อาจจะสั้นนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครอยากจะให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับผม อยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์บอกนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ผมจะพยายามค่อยๆทยอยลงคลิปแล้ว ก็ต้องฝากดูคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับ เจอกันครับผม วันนี้ก็หลับฝันดี
Sweat inside my palm.
พี่น้องเตียงครับทุกคน บ๊ายบายครับผม
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.